อีกจุดหนึ่งไปกันที่วัดเทพสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่นั่นกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยง ก่อนหน้านี้กลับเข้าไปในชุมชนแล้วค่ะ แต่ณตอนนี้ต้องย้ายออกมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่ากังวลใจและมองว่าสถานการณ์ยังมีความไม่แน่นอนนะคะ ในจุดนั้นทำให้เครือข่ายครอบครัวยิ้มค่ะ ลงพื้นที่ไปจัดกิจกรรมลานเล่น ให้กับกลุ่มเด็กๆและเยาวชนในศูนย์พักพิงอย่างต่อเนื่องค่ะ
เด็กๆวันนี้ ได้เล่นของหลายอย่างมากค่ะ มีทั้งงานศิลปะนะคะ แล้วก็ของเล่นต่างๆ ที่ทางสวนนิเวศเกษตรศิลป์ได้เอามา พาเด็กๆเล่น เรามีความรู้สึกกังวลแบบนี้ค่ะว่า สถานการณ์มันยังไม่นิ่งนั่นหมายถึงว่ามันมีน่าจะเป็นกิจกรรมระยะยาวที่เราจะต้องทำกิจกรรมแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่ง โดยหน้าที่ของพวกเราก็คือว่ามาชวนเด็กๆและก็ชุมชนนะคะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเพื่อเป็นการผ่อนคลาย
จริงๆแล้วเราต้องการข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ข้อมูลปัจจุบันข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ และช่วยให้เราสามารถที่จะนำมาวางแผนในการที่จะตั้งรับในการที่จะจัดระบบข้อมูลต่างๆ หรือว่าในการช่วยเหลือนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะ ทำให้ต่างคนต่างอยู่ด้วยความหวาดระแวงด้วยความกังวลใจเนาะคือว่าเขาก็จำเป็นที่จะต้องปลอดภัยในช่วงกลางคืนเนาะดังนั้นก็คิดว่าพื้นที่ตรงไหนที่มันเสี่ยงที่สุดหรือสีแดงที่สุดก็ ออกมาให้ไกลที่สุดก่อน ส่วนจะไปต่อที่ไหนยังไงเนี่ยเป็นเรื่องที่ ยังจัดการไม่ได้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเนาะ
สำหรับทางวัดเนี่ย การให้ ผู้อพยพเข้ามารอบที่สองเนี่ย เราเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะรีบกลับอย่างนี้นะ เพราะว่ารอบแรกก็คิดว่าส่งกลับแล้วเขาก็กลับบ้านกลับช่องกันแล้วคงคิดว่าอยู่นานนะแต่ชาวบ้านเนี่ย ไปได้ 4-5 วัน เขาก็มีความรู้สึกเหมือนเดิม คือเกิดความกังวล หวาดผวาในสิ่งที่เขาได้รับที่ผ่านมานะ ก็เลยทางผู้ใหญ่บ้านทาง ปลัดอำเภอประสานงานมาว่าหลวงพ่อชาวบ้านเขาขอกลับไป พักที่วัดก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยนะบอกอยู่ที่นี่เขานอนไม่หลับกันอย่างเงี้ย มาก็เลยว่าได้ไม่เป็นไรมาเลยก็อนุญาตให้มาเลย พอมาก็ช่วยกันดูแลตระเตรียม เท่าที่จะทำได้เงี้ยตามที่เท่าที่ทำได้
อยากจะให้มันสงบเร็วๆนะครับ เพราะว่าสงสารเด็กๆ และก็ผู้สูงอายุนะครับที่ต้องมา ร่อนเร่นะครับ มาอาศัยอยู่ ในที่นะครับพักพิงชั่วคราวนะครับเนาะเพราะว่า มันก็คงจะไม่สะดวกเหมือนกับอยู่กับบ้านเนาะนะครับนะฮะ ก็อยากจะให้สถานการณ์นี้สงบโดยเร็วพลันครับ
เป็นสถานการณ์ท่ามกลางความกังวลใจของน้องๆและผู้ปกครองในแนวชายแดนนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือกิจกรรมลานเล่นค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ ทักษะการอยู่ร่วมกันระหว่างคนหมู่มากหลากหลายช่วงวัยในศูนย์พักพิง มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กซึ่งลงพื้นที่ไปจัดกิจกรรมเล่นอิสระให้กับน้องๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษก็ยืนยันตรงกันนะคะว่ากิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์ พื้นที่ลานเล่นแบบนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่สำคัญเป็นภาพของการศึกษาแบบยืดหยุ่น เป็นกิจกรรมที่สำคัญสำหรับเด็กทุกคนและทุกเชื้อชาติค่ะ
ตอนที่เราลงไปครั้งแรกเนี่ยเด็กๆช่วงที่ยังไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเขาก็จะนั่งอยู่กับผู้ปกครองแต่พอ เราไปทำกิจกรรมเรื่องเล่นอิสระเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเด็กๆเขาเกิดจินตนาการแล้วเขาสามารถเล่นหรือว่าอยู่กับสิ่งนั้นได้นานมากแต่สิ่งที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เขาได้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็อย่างอุปกรณ์ที่เราลงไปอย่างเช่นวาดภาพระบายสีแล้วก็มีตัวต่อบล็อกไม้แล้วก็เป็นข้อต่อ PVC หรือว่าการเล่นในรูปแบบอื่นๆกล่องลังอะไรแบบนี้ค่ะเราจะเห็นว่าระหว่างที่เขาเล่นเนี่ยมันเกิดรอยยิ้ม แล้วก็มันเกิดเด็กเล็กเนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์กับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่มากยิ่งขึ้นถ้ากรณีเด็กเล็กคุณพ่อคุณแม่ก็จะมาเล่นด้วยมาทำกิจกรรมด้วยอะค่ะเราเห็นแววตาเห็นความสุขที่มันเกิดขึ้นระหว่างกิจกรรมแล้วก็เด็กเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าการเล่นด้วยกันหรือว่าในกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีการปฏิสัมพันธ์มีการแบ่งปันกันเกิดขึ้นเรามองว่าเด็กทุกคนเนาะเด็กทุกคนเนี่ยคือเป็นเด็กเท่ากันไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนชนชาติไหนสีผิวอย่างไรนับถือศาสนาอะไรคือเด็กทุกคนคือเด็กเท่ากันยิ่ง ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กทุกคนควรได้รับมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็ยิ่งลงทุนกับเด็กเล็กๆเนี่ยการที่เขาจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเนี่ยมันย่อมจะส่งผลที่ดีมากๆส่วนอันดับแรกเลยมันส่งผลดีกับตัวเขาเองอันที่สองคือเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีศักยภาพแล้วก็จะพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ขับเคลื่อนประเทศหรือว่าขับเคลื่อนสังคมไปในทางสร้างสรรค์นะคะแล้วก็คิดว่าการศึกษาการเรียนเนี่ยมันสำคัญกับเด็กทุกคนค่ะทุกเชื้อชาติทุกศาสนาค่ะ
เด็กทุกคนมีศักดิ์ศรีแล้วก็คุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันนะคะ นั่นเป็นหมุดหมายส่วนหนึ่งที่สำคัญในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กหรือว่า CRC ค่ะ ซึ่งผู้แทนไทยเข้าร่วมให้การรับรองเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2532 นะคะ เป็นการร่วมตกลงในที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติณกรุงนิวยอร์กค่ะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูจากวอลภาพกราฟิก นี่คือข้อสำคัญในการตกลงเมื่อสักครู่นี้ แต่ข้อที่เกี่ยวเนื่องกับเด็กจะมีข้อ 28 และข้อ 29 ค่ะ ใจความสำคัญในข้อ 28 ก็คือเด็กทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษา ส่วนในข้อ 29 เขาบอกว่าการศึกษาของเด็ก ต้องช่วยเด็กพัฒนาศักยภาพและพรสวรรค์ต้องสอนให้เขาเข้าใจสิทธิ์ของตัวเขาเอง สิทธิ์ของผู้อื่นที่อยู่ร่วมกันในสังคมรวมทั้งวัฒนธรรมที่แตกต่าง เพื่อให้เด็กสามารถเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย แล้วก็สามารถเข้าใจการอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมและธรรมชาตินะคะ นี่เป็นส่วนสำคัญที่อยู่ในกฎบัตรสหประชาชาติด้วยค่ะคุณผู้ชม ลองดูข้อมูลกันหน่อยไหมคะ จริงๆในประเทศไทยมีนักเรียนที่ไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน แต่ว่าขึ้นทะเบียนเอาไว้ว่าเป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ในประเทศไทยนะคะ หลักฐานจากทางทะเบียนปีการศึกษา 2567 บอกว่าจำนวนเด็กนักเรียนที่ไม่มีบัตรประชาชนในประเทศไทยมีอยู่ 95,724 คนค่ะ แบ่งออกเป็นช่วงชั้นการศึกษานะคะ ในก้อนนี้อยู่ในช่วงก่อนประถมศึกษา 21,475 คน ช่วงประถมศึกษา 64,035 คนค่ะ ส่วนช่วงที่เรียนอยู่มัธยมศึกษาตอนต้นมี 8,100 กว่าคน มัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่ามีอยู่ 2,098 คน ถ้าคุณผู้ชมดูข้อมูลตรงนี้จะพบว่าเด็กนักเรียนที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เรียนในไทยเนี่ยส่วนใหญ่ ก้อนใหญ่ๆจะอยู่ในชั้นก่อนประถมศึกษาและชั้นประถมศึกษาก็ถือว่าเป็นเด็กเล็กนะคะ